ให้คุณไม่ทันระวังตัวและสุดท้ายโดนรถไฟบรรทุกสินค้าสอยร่างไปแบบนี้เลยครับ
ถ้ารถไฟเร็วกว่านี้ผมว่าไม่เหลือนะ
ขาด
ตายแน่กระจุยแน่
เนอะ
ครับ
ฮะ
เอาค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแสงแดดมันทำร้ายผิวเนี่ยหรือว่าเริ่มที่จะมีริ้วรอยพี่ต้นต้องดูไว้นะวันนี้มี essence อีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาผิวหน้าคุณผู้ชมจ๋าห้ามละเลยเด็ดขาดนะ ใครที่บอกว่าหน้าเยินมีปัญหาต่างๆ ริ้วรอย วันนี้อยากให้ฟังพี่สาวของขวัญให้ดีค่ะวัยใกล้เลข5แล้วนะ แต่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าหน้าเคยเยินมาก่อน วันนี้ต้อนรับพี่มิ้นท์สรทันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุ๊ยใกล้เลข 5จริงเหรอพี่มิ้น
ใช่เกิด 20
แรงมาก
จริงๆ อีก 2 ปีก็ 50
แต่หน้าดูไม่ถึงเอาจริงๆอะ
ขอบคุณมากเลยใช่ไหมหลายคนถามแบบนี้ก็เลยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาบอกเคล็ดลับพร้อมๆกันไปเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้วยวัยจะ
เด็กมาก ค่ะ
50 ของมิ้นท์อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือเจอปัญหาผิวทุกอย่างมาหมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งแห้งจนเป็นขุยๆ
โอ้ย
ผิวเหี่ยว ผิวแก่ ผิวโทรมผิวหมองคล้ำริ้วรอยเยอะริ้วรอยลึกยับทั้งหน้ามิ้นบอกเลยนะมิ้นเจอมาหมดทุกอย่างจริงๆแล้วลองมาหลายวิธีมาก
ค่ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์น่ะเราลองทุกแบรนด์ที่เขาบอกว่าดีตั้งแต่แบรนด์เด่นแบรนด์ดังแบรนด์ยังไงระดับโลกใช้หมด
ค่ะ เคาน์เตอร์แบรนด์ อืม
เข้าคลินิกมิ้นก็เข้านะคุณผู้ชมเสียตังค์หลักหมื่นยันหลักแสนเสียมาแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
สุดท้ายไม่เห็นผลค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราหน้าเหี่ยวหน้าโทรมง่ายจนเพื่อนอ่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยมิ้นเอ้ยถ้าหน้ามิ้นเหี่ยวมิ้นแก่มิ้นโทรมขนาดนี้เนี่ยมิ้นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนหน้าเราเหี่ยวขนาดเนี้ยเราขอไม่รอนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมนี่สภาพหนังหน้ามิ้น
เดี๋ยวนะ
คุณผู้ชมนี่นะนี่คือหน้าสมัยหน้าโทรมจะบอกว่าด้วยความวัยจะ50อ่ะมิ้นบอกเพื่อนเลยบอกฉันไม่ลองผิดฉันไม่ลองถูกแล้วไม่ลองแล้วนะขออะไรที่เร็วขออะไรที่ไวขออะไรที่แบบใช้แล้วเห็นผลเลยได้ไหม
โอ้โห ค่ะ อืม อืม มันหมดเวลาแล้ว
มันหมดเวลาจะลองแล้วเพื่อนบอกอะถ้าอย่างนั้นแกเอาตัวนี้ไปใช้คุณผู้ชมขาจะบอกว่าอยู่ในมือมิ้นตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
เอาอยู่ทุกปัญหาผิวจริงๆซึ่งตัวนี้นะคุณผู้ชมเขาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะตัวนี้เนี่ยมิ้นบอกเลยนะเขาชื่อว่ายูมิคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นงานนวัตกรรมนะคะจากงานวิจัยคุณผู้ชมที่ได้รับรางวัลระดับโลกด้วย
โอ้โฮ
ที่ได้รับรางวัลระดับโลกเนี่ยเขาได้รับรางวัลในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะเขาได้รับนะคะเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
high-end แล้วก็ amino acid cocktail
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเขามีใบ cer มาให้ดูว่าเขาเห็นผลจริงๆเขาช่วย่เรื่องอะไรบ้างเติมน้ำให้กับผิวได้จริงๆคุณผู้ชม
นี ค่ะ
ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสได้จริงๆลดเรือนริ้วรอยได้จริงและเร็วด้วย
นี
ซึ่งตัวนี้เนี่ย่เขาเด่นเรื่องอะไรสารสกัดจาก GABA คุณผู้ชมตัว
ค่ะ
GABA ที่อยู่ใน2ตัวนี้นะคุณผู้ชมเขามาจากข้าวหอมมะลิไทย
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากจะได้ทั้งความละมุนความหอมแล้วเนี่ยยังให้ความปลอดภัยเห็นผลไวและเหมาะกับผิวคนไทยมากที่สุด
ค่ะ อ๋อ
คือเขาออกแบบมาแล้วค่ะว่าเราต้องใช้2ตัวนี้ก็คือตัว
อือฮึ
essence แล้วก็ตัวเซรั่มใช้คู่กันนะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นจะบอกว่าอย่างแรกที่คุณผู้ชมจะได้ไปเนี่ยคือ
อืม
essence นี่คือเขาเนื้อแบบเบาบางมากน้อง
ค่ะ
เป็นเนื้อน้ำแบบนี้นะ หยดนิดเดียวคุณผู้ชมคือซึมทั่วหน้าแล้วอะที่สำคัญนะคุณผู้ชมมิ้นจะบอกเลยว่าเป็นเนื้อน้ำอะเนาะคือทาไปแล้วนะคุณผู้ชมมันจะซึมเข้าสู่หน้าทันที
อ๋ออย่างงี้เลย ค่ะ นี่
แล้วครั้งแรกที่มิ้นใช้ มิ้นบอกเลยนะคุณผู้ชมเกิดมาไม่เคยเจอเซรั่มไม่เคยเจอ essence ตัวไหนที่มันทำปฏิกิริยากับผิวหน้าตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆน้องเชื่อไหมปกติเราทาครีมเราทาเซรั่ม
เหรอ ค่ะ
ฉันทา มันนุ่มนะมันเคลือบเราจะรู้สึกแค่นั้น
ประมาณนั้น
แต่หลังจากที่มินใช้ครั้งแรกคุณผู้ชมเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยยูมิเนี่ยทั้ง
ค่ะ
essence ทั้งเซรั่มอ่ะคุณผู้ชมมันจะรู้สึกว่าเขาอะซึมเข้าไปสู่ใต้ผิวเราจริงๆเหมือนมันมุดเข้าไปใต้ผิวเรา
อืม อ๋อ
มันรู้สึกยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
มันจะรู้สึกแบบยิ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 บทั่วใบหน้า
เออๆๆ
อ่ะกระพริบตา2ที2วิเขาหายิบค่ะและให้คุณผู้ชมเนี่ยจับหน้าตัวเองเลย
อืม
จับหน้าตัวเองมันจะรู้สึกเฮ้ยทำไมผิวมันนุ่มขึ้นอ่ะทำไมเหมือนผิวมันฟูขึ้นอ่ะ
เหรอ
ทำไมเหมือนหน้ามันอิ่มน้ำขึ้น
ค่ะ
คุณผู้ชมไปลองนะครั้งแรกไปลองแล้วจับแบบมิ้นจับและเสร็จแล้วพอทาเสร็จปิดไฟแล้วนอนหลับไปเลย
อืม นี่
ตื่นเช้ามาให้คุณผู้ชมจับหน้าอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันดื่มน้ำ8แก้ว
ขนาดนั้นเลย
เหมือนฉันนอนอิ่ม10ชั่วโมงตื่นเช้าเหมือนหน้ามันนุ่มหน้ามันฟูเฮ้ยทำไมหน้ามันเนียน
อืม
อันนี้คืนแรกที่มินได้นะคุณผู้ชมที่สำคัญนะพอเราใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆผิวหน้ามันจะรู้สึกอิ่มฟูนุ่มเนียนแล้วรู้สึกแบบผิวกระชับ
เลิศจัง ค่ะ มันละเอียดด้วยเนาะอืม
มันละเอียดแล้วรูขุมขนแทบไม่เห็นแล้วริ้วรอยแทบไม่มีคุณผู้ชมดูดิวัยจะ 50แล้วอ่ะคุณผู้ชมดูถ้าผิวหน้าได้แบบนี้วัยจะ50คุณผู้ชมเอาไหมอ่ะมินเอานะแล้วมินพอใจมากจะบอกว่าที่ชอบเพราะว่าอะไรผิวหน้าเนี่ยมันดีทันทีมันรู้สึกทันทีว่าเขาทำงานและที่สำคัญเขามีผลงานวิจัยรองรับ
ค่ะ โอ้โฮ เอาเถอะ อืม ค่ะ อืม
ได้รับรางวัลระดับโลกอันนี้คือเรามั่นใจและอาจารย์เนี่ยเป็นผู้คิดค้นมาอาจารย์มีผลงานวิจัยอันนี้เรามั่นใจไหมคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากมินใช้ดีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังมีหลายๆคนที่ว่าเคสยากอายุเยอะกว่ามินเขาใช้แล้วเขาเห็นผลเนาะ
ที่แบบล่องลึกเลยนะ
ล่องลึกหน้าดำคล้ำนี่คุณพี่ท่านนี้
อืม โอ้โฮ
คุณพี่ท่านนี้อายุ55นะคุณผู้ชมดูผิวหน้าเห็นไหมฝ้าหนักมากหน้าหย่อนคล้อยมากอายุเยอะกว่ามิ้นอีกแต่เชื่อไหมเขาใช้เซตนี้นะคุณผู้ชมที่มิ้นกำลังจะบอกแล้วดูหน้าเปลี่ยนอย่างนี้
ค่ะ เออๆ จ้ะ อุ๊ย
วัย55ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะวัย 56คุณผู้ชมขาลองดูนะมีปัญหานี่ผิวหน้าหย่อนคล้อยหมองคล้ำริ้วรอยลึกแกใช้เซตนี้ที่มิ้นกำลังจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เป็นเจ้าของคุณผู้ชมดูความเปลี่ยนแปลงผิวหน้าฟูผิวหน้าใสผิวหน้าสาวขึ้นมาได้แบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้นบอกเลยตัวนี้เอาอยู่ทุกปัญหาผิวใครมีปัญหาหมองคล้ำหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าโทรมหน้าหย่อนคล้อยเอาตัวนี้ไปใช้ผลพลอยได้ของมิ้นคืออะไรปะฝ้ากระแลดูจางลงน้อง
ค่ะ นี่โอ้โฮ อืม ไหนดูซิ โอ้โฮ ค่ะ อืม อืม อืม
อ่ะจัดโปรให้คุณผู้ชมก่อนใครเร็วใครได้นะคะ200สายแรกให้ไปก่อนค่ะ
อยากได้ ค่ะ
essence 1ขวด
โอเค
เซรั่ม1ขวดและพิเศษ200สายแรกปกตินะ2ตัวนี้ขายดีอยู่แล้วน้อง
อือฮึ
วันนี้พิเศษ200สายแรกขอแถมแป้งค่ะเป็นแป้งของยูมิแป้งตัวนี้คุณผู้ชมนะเขาช่วยในเรื่องของการนะคะควบคุมความมันบนใบหน้าเป็นแป้งนะคะสูตรคุณหมอ
อุ๊ย ค่ะ
ใครเป็นสิวต้องเอาไปใช้ตัวนี้นะ
เลิศ
จะบอกว่าฆ่าเชื้อสิวสิวยุบด้วยไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันใช้ได้หมด ใช้ได้แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายผิวเด็กใช้ได้
ดีมาก
1 กระปุกไม่ให้ให้2กระปุกน้อง
ถามจริงพี่มิ้น
แค่ของแถมก็จะเป็นพันแล้วคุณผู้ชมคู่นี้นะ จาก 2,560 บาทไม่ต้องจ่ายกดด่วน
ค่ะ
200 คนแรกนะ เอาไปแค่ 1,299 บาทเบอร์มาแล้วกดเลยค่ะ 021131933 021131933 หรือ add ไลน์ด่วนๆได้เลย @UDTofficial หรือสแกน
ค่ะ
QR Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้ฮะ ราคานี้ยังไงส่งฟรีด้วยเหรอป้าส่งฟรีคุณผู้ชมรีบกดก่อน
อุ๊ย
021131933 021131933 หรือ
เดือดมาก
add ไลน์ได้เลย @UDTofficial อีกหลายเคสนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนอีกท่านหนึ่งนะคะ หน้าขาดน้ำหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าโทรมใช้เซตนี้หน้าดีอย่างไร นี่คุณผู้ชมดูนะ
ฟูมาก
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ อายุ 56 คุณผู้ชม
ค่ะ
ผิวหน้าหมองคล้ำหน้าขาดน้ำหน้าเหี่ยวมากหน้าโทรมมากฝ้ากระเต็มเลย ใช้เซตนี้เซตในมือมีนี่แหละหน้าเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ฉ่ำๆคุณผู้ชมค่ะคุณจะกลับมาหน้าเด็กได้นะคะ
ฉ่ำนะ ค่ะ
หน้าใสได้แค่เซตนี้เอาเลยวันเดียวรู้เรื่องแล้วค่ะ เอาโปรโมชั่นไป essence 1นะคะเซรั่ม1นะแล้วแป้งอีก 2 1,299 บาทเท่านั้น 200 สายสายเหลือน้อยแล้วมิ้นบอกเลยนะแต่บอกเลยคุณผู้ชมรีบเลย
รีบเลย
021131933 021131933 หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ @UDT Official สแกน QR Code ด่วนค่ะ ส่งฟรี ย้ำคุณผู้ชมนะ 4 ชิ้นนี้
ค่ะ
1,299 บาทเท่านั้น 021131933 021131933 หรือ add ไลน์ได้เลย @UDT Official สแกน QR Code ก่อนค่ะ ส่งฟรีแล้วผิวหน้าจะได้อย่างนี้
จัดเลยยังทันนะ
จัดเลยไหม
ยังให้นะก่อนจบรายการนี้เท่านั้นนะคะถือว่าเป็นโปรเปิดตัวนะมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอมรินทร์ทีวีของเรานะคะ
ใช่
1,299 บาทแล้วคุณจะได้ผิวหน้าเด็กเต่งตึงแบบนี้นะคะแถมแป้งด้วยคุณผู้ชมรีบเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อพี่มิ้นจะอายุ50แล้วนะ
ยังไม่ถึงแต่ใกล้แล้ว
สวยจริง ก็ไม่น่าเชื่อไงยังสวยใสอยู่เลยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายภาพความสวยงามพาดำดิ่งลงไปที่อุทยานแห่งชาติเกาะซิมิลันกันหน่อยที่พัง้งานะไปดูอะไรรู้ไหมกั้งเจ็ดสี
โอ ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
คุณดูก่อน
กั้งเหรอ
<laughs> ดูตาเขาจะหมุนได้เกือบ360 องศา
พี่ต้นเราเคยได้ยินแต่ กุ้งมังกรเจ็ดสี
ไอ้จะกินอย่างเดียวเลย
แล้วคุณเจอเขาเนี่ยอย่าเที่ยวไปจิ้มได้ง่ายๆนะ
ทำไมฮะ
ดูอย่างเดียวเพราะว่าไอ้ก้ามเขาอะเขาสามารถรัวได้ความเร็วประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จริงเหรอ
รัวแบบปุ๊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 บแบบนี้เลย
ปับอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยลูกตาเหมือนหมุนได้
แล้วน้องมีสีสันสดใสมากนะครับคุณผู้ชมนี่นักดำน้ำชอบลงไปดูกันนะครับโดยเฉพาะเวลาเจอเขาเนี่ยดูเขาเวลาเขาหมุนตามันเพลินมากเพราะว่าตาเขาหมุนได้ 360 องศา
เฮ้ยสวยเฮ้ยสวย นี่ไงกลับหลังหัน แม้พวกพี่กิ้งก็ใจบาปจังเลยอ่ะ
ทำไมนะฮะ
ซาซิมิ
ตรวจสอบก่อนนะพี่กิ้งไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า
เจอเขาต่อย
ฝากภาพความสวยงามไว้พร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนเรา3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับ
น่ารัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ